สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของป่านนะคะ อาจจะไม่ค่อยชินไม่ค่อยคุ้นตา เพราะปกติเราจะแต่งหน้าแบบใสๆหวานๆแต่ว่าวันนี้เราแอบมาแบบแซบนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาแต่งหน้าออกงานตอนกลางคืนนะคะสำหรับใครที่จะไปร่วมงานแต่งตอนกลางคืน หรือไปงานอีเวนต์ต่างๆนะคะป่านบอกเลยว่าลุคเนี้ยแต่งแล้วรอดแน่นอนแล้วก็ขึ้นไฟสุดๆนะคะ จะมีวิธีการแต่งยังไงนะคะ ไปดูได้เลยค่ะเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มแรกเวลาพี่แบบว่าไปงานกลางคืนเราต้องเจอแสงไฟเจอสปอตไลท์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยป่านจะเตรียมผิวให้ค่อนข้างจะมีความฉ่ำของงานเช้านิดนึงนะคะ วันนี้นะคะป่านจะใช้เป็น primer ของ Dior นะคะ เป็น Dior Forever Glow Veil ตัวนี้เลยนะ ตัวนี้คือเคยรีวิวไปหลายรอบแล้วว่าชอบมากช่วงนี้แต่ป่านจะใช้แปรงนะคะ อันนี้แปรงคอนซีลเลอร์ของ Sephora นะคะ ก็ใช้แปรงอย่างนี้ แล้วก็เน้นแบบหน้าแก้มก่อน primer ตัวนี้นอกจากเขาจะช่วยแบบเครื่องสำอางติดทนแล้วอะเขาช่วยเรื่องความกระจ่างใสด้วยนะ ปรับสีผิวนิดนึง พอลงแล้วเห็นเลยว่าตรงที่เราลงหน้าแก้มไปอะไรเงี้ย ผิวมันจะสว่างขึ้นนะคะ ใครถนัดใช้มือก็ใช้มือได้เลยนะ อ่ะแล้วเดี๋ยวป่านมาใช้พัฟ cushion ของดองไซมูนเหมือนเดิมนะคะ กดให้มันเหมือนแบบเข้าผิวเฉยๆ เดี๋ยวจะใช้ไฮไลท์นิดนึงนะคะ ให้ผิวมันแบบ glow ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น Valentino V Lighter นะคะ ซึ่งป่านจะลงเฉพาะจุด เดี๋ยวจุดที่ป่านจะลงนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงนี้โหนกแก้ม แล้วก็โหนกคิ้วอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปลายจมูกดั้ง เสร็จแล้วก็ใช้พัฟอันเดิมมากดๆได้เลย ตัวนี้เขาจะให้ความวาวแบบ วาวแบบเป็นธรรมชาติอะวาวแบบผิวอิ่มน้ำอะ เห็นไหม ผิวฉ่ำขึ้นมาเลยเล่นไฟเล่นแสงสุดๆ เดี๋ยวเรามาแต่งตากันก่อนเหมือนเดิมก่อนที่จะไปลงรองพื้นนะคะ เพราะว่าป่านอยากให้แบบพวก primer เขาเซ็ตตัวเข้าผิวเราเต็มที่ก่อน ก่อนที่จะไปแต่งตากันนะคะ เดี๋ยวเรามา correct สีกันก่อนนะคะ แต่ว่าวันนี้จะใช้เป็น Desique เป็น Desique Bold Concealer Palette นะคะ ป่านใช้ สี่ศูนย์สอง Medium นะยังคงใช้เป็นแปรง Touch Up Brush เหมือนเดิมเหมือนงานเช้าเลยนะคะ ป่านจะเอาใช้สีที่แบบเนี่ยสีนี้สีออกแซลมอนแซลมอนนิดหนึ่งนะคะ ลงบริเวณนี้ ปึ๊บ แล้วก็หางตาแบบนี้นะคะ ปึ๊บ แล้วก็เปลือกตาด้วย เวลาที่เราลงคอนซีลเลอร์หรือว่า corrector ไปบนเปลือกตาก่อนนะคะ มันจะทำให้พวกอายแชโดว์อะไรเงี้ยติดทนมากขึ้นแล้วก็สีชัดขึ้นด้วยนะคะ ใครมีปัญหาว่าแบบเอ้ยใช้อายแชโดว์แล้วสีไม่ติด สีมันแบบ drop นะคะ ลอง correct ตาก่อนนะคะ ถ้าใครตาคล้ำมากๆ หรือว่าสีผิวเข้มมากๆนะคะ ก็ใช้ corrector ก่อนแล้วก็ตามด้วยคอนซีลเลอร์อีกทีนึงนะ แต่ลงบางๆนะทุกคนอย่าไปแบบลงหนาหรือว่าหนักมือนะ เพราะถ้าหนักเนี่ยใต้ตาหรือว่ารอยพับเปลือกตาเราก็มีโอกาสที่มันจะแบบ crack เป็นเส้นได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตรงไหนที่เป็นรอยสิวปันก็จะแอบแบบ correct ไว้เล็กน้อยนะคะ ถ้าเป็นรอยสิวรอยแดงเนี่ยก็จะใช้สีเหลืองแต้มไว้เล็กน้อย แต่งตาวันนี้นะคะปันจะใช้ตลับน้องคนนี้เล็กๆน่ารักนะคะ เป็นของ Sephora นะคะ เขาเขียนว่า Three Multi Use Color Wand โอ้ซึ่งเขาจะมีแบบเนี่ยทุกคนหลายชั้นมี glitter ด้วยนะคะ ก็ข้างใต้ก็จะมีสี matte อืมแต่ว่าเริ่มแรกเดี๋ยวใช้สี shimmer ของเขาก่อนนะคะ สีนี้นะ อ่ะเดี๋ยวขอใช้แปรงแต่งตาของจองแซมุนนะคะ แต้มอย่างนี้แล้วก็มันจะลงกลางตาก่อนเหมือนเดิมนะจ๊ะ ลงแค่ช่วงกลางตานะคะ เป็น base ไปก่อน แล้วก็ตาล่างลงไปเลย ชิดโคนเลย เดี๋ยวจะมาใช้ palette แต่งตาของซุกุ เบอร์ที่ป่านใช้คือ ศูนย์สาม ซึ่งมันจะเป็นออกโทนแบบน้ำตาลอมส้มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวป่านจะเปลี่ยนมาใช้แปรงที่ใหญ่ขึ้น แปรง Touch Up Brush นะคะ ใหญ่ๆอันนี้ ใช้สีนี้ก่อน สีที่เป็นแบบอมส้มๆนิดนึงนะคะป่านจะทาทั่วเปลือกตาทับตรง glitter ไปก่อนได้เลยนะคะ วันนี้โทนที่เราจะแต่งจะมีความแบบ glam ขึ้นนิดนึง แล้วก็ตาล่างใช้อันเดิมนะคะ เดี๋ยวป่านจะกลับมาใช้แปรงอันเล็กนะคะ กับอันนี้เป็น palette ของ Charlotte Tilbury นะคะ Exact Your Eye นะคะ เราจะมาใช้โทนนี้สีออกอมแบบเทาๆ taupe ๆนิดนึงนะคะ วิธีลงนะป่านจะลงช่วงนี้ก่อน สามเหลี่ยมหางตา แล้วก็สามเหลี่ยมหัวตา ซึ่งป่านจะเว้นช่วงกลางที่เราลง shimmer ไว้ตอนแรกไว้ก่อนนะคะ เว้นไว้เลย ก็แอบแบบตวัดให้มันขนานกับเส้นขนตาล่างนิดนึงอะ เห็นไหมเราจะได้ลูกตาที่แบบขยายแล้วก็ยาวขึ้นนะคะ อีกข้างทำเหมือนเดิม ทีนี้กลับมาที่ palette นี้เหมือนเดิมนะคะของซุกุ ปันจะใช้แป้งหัวเล็กๆนะคะในการทำ soft liner นะ ซึ่งจะมาใช้สีเข้มที่สุดของ palette ของซุกุนะคะ ก็จะเขียนชิดโคนขนตาไปเลย ได้ชิดโคนขนตาแบบนี้แล้วนะคะ ตรงหางก็จะมีการสะบัดขึ้นไปนิดนึง เดี๋ยวป่านจะกรีด liner นิดนึงนะคะ อันนี้เป็นอายไลเนอร์ของ Sephora สีน้ำตาลนะทุกคน วิธีก็คือดึงตาเราเนี่ยขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ป่านจะเขียนแค่ช่วงหางตาก่อน เสร็จแล้วก็หัวตาแล้วก็เหมือนกัน ทีนี้ช่วงหางอะค่ะ ที่มันเป็นการแบบยกขึ้นมานิดนึงอะใช้แปรงแบบนี้นะคะ มันจะเป็นหัวแบบแหลมๆเล็กๆ ถ้าใครหาไม่ได้ อีกยี่ห้อหนึ่งที่ป่านเคยใช้คือ เอ็ม ที ไอ นะ แต่อันเนี้ยป่านจำแบบยี่ห้อไม่ได้แล้วเหมือนกัน ใช้วิธีการคือถูๆกับหัว liner แบบนี้ให้ liner มันติดแปรง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดึงยกหางตาเราขึ้นนิดนึง แล้วก็เฉียงหัวแปรงอะให้ไปตามโคนขนตาล่างเราอะองศาเดียวกันกับโคนขนตาล่างนะ ค่อยๆสะกิดขึ้นแบบนี้ มันจะเป็นองศาที่แบบพอดีแบบไม่หักจนเกินไปนะคะ แล้วตรงไหนที่แบบมันยังขาดขาดอยู่เราก็ค่อยๆเชื่อม เมื่อกี้แอบไปติดสติกเกอร์ตาสองชั้นมานิดนึงนะคะอาทีนี้เดี๋ยวมาแต่งตาต่อ ใช้ palette ของซุกุเหมือนเดิมนะคะ โดยใช้นิ้วใช้สีสว่างที่สุดนะคะ ซึ่งจะเป็นสี shimmer ของเขาปั่นจะทาลงกลางตาแบบนี้เลย มันเป็นแบบ shimmer ที่ประกายผู้ดีอะ จะมาเพิ่มมิติให้กับตาอีกนิดนึงนะคะ วันนี้จะใช้ Eyeshadow Palette ของ Wakemake นะคะ ซึ่งสีที่ปั่นใช้จะเป็นสีโทนประมาณนี้นะทุกคน มันจะเป็นน้ำตาลตุ่นๆอมเทานะคะ มันจะเน้นเข้าไปช่วงหางตานะคะ แล้วก็หัวตานิดนึง ซึ่งจะเน้นแค่ช่วงแบบรอยพับเปลือกตานะ อายแชโดว์ที่เขียนไว้มันแบบเลือนๆไม่เป็นไรนะคะ คือเราจะเขียนกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย เวลาแต่งตาแบบจึ้งๆอ่ะ มันต้องค่อยๆ ค่อยๆเกลี่ย ค่อยๆทำแล้วเดี๋ยวกลับมาใช้สีเข้มอีกนิดนึง ใช้อายไลเนอร์อันเดิมนะคะ ก็คือทับไปอีกนิดนึง ตรงไหนที่มันโดนอายแชโดว์แบบเลือนไป มันจะเป็นการแบบทำซ้ำไปซ้ำมา เพื่อให้ได้ความละมุนนะคะ ยังไม่จบขออนุญาตเติม shimmer ตรงกลางนิดนึง อันนี้ใช้ของ Charlotte นะคะ มันจะมีตัวที่แบบสีที่เป็น glitter ของเขาอะก็ทับลงไปอีก ทีนี้ตาล่างนะคะ กลับมาใช้อายไลเนอร์อีกแล้ว จะเขียนตรงหัวตาอย่างนี้ ส่วนช่วงหางตานะคะ ป่านจะใช้สีนี้ เวลาทำหางตาคือดึงนิดนึงนะคะ แล้วก็เขียนอย่างนี้ ไม่ต้องไปชิดขอบตามากนะ ให้มันแบบเกินตาจริงเรามานิดนึงอะ เชื่อมมาที่หัวตานิดนึง อันนี้แปรง Brow It นะคะ ที่เขาเอาไว้แบบเขียน liner เขียนคิ้วว่าแปรงแบนของเขาอะ สีขาวแล้วปั่นก็จะลงตรงนี้ตรงกลางตาเลยนะคะ แล้วก็มาหัวตาด้วย เปิดไฟให้ตานิดนึง เสร็จแล้วเดี๋ยวดัดขนตาปัดขนตาแล้วมาเจอกัน ติดขนตาปลอมวันนี้นะคะ จะใช้เบอร์ประมาณนี้นะคะ ซึ่งป่านจะไม่ได้ติดทั้งตานะ เดี๋ยวป่านจะขอลองติดแบบสักครึ่งตาก่อน อาจจะตัดตัดส่วนนี้ออกนะคะ เพราะว่ามันยาวไปหน่อยหนึ่ง เวลาติดขนตาปลอมทั้งแผงอย่างเงี้ยป่านจะพยายามไม่ติดชิดหัวตามาก เพราะว่าถ้าติดชิดหัวตามากอะทุกคนบางทีอะหัวตามันจะเด้ง ถ้าใครมีปัญหาแบบเอ้ยขนตาปลอมเด้งอะไรอย่างเงี้ยลองแบบเว้นช่วงหัวตานิดนึงนะคะหรือว่าเบคชัวไม่อยากเว้นช่วงหัวตาก็อาจจะต้องซอยทีแล้วแบบว่าสามช่ออะไรเงี้ยค่อยๆติดเรียงไป อันนี้ก็จะช่วยได้ให้แบบว่าหัวตาไม่เด้งเนาะแต่ว่าวันนี้เราติด ติดอย่างนี้เป็นได้เลยดีกว่า วางไปก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยดึงโอเค เราจะมาติดช่วงหัวตานะคะเพราะปัดรู้สึกว่าหัวตามันห่างไปนิดนึงเราก็ใช้ส่วนหางนี่แหละมาเติมได้เลยเติมช่วงนี้แปะลงไปเลย เนียนแล้วก็หัวตาไม่เด้งเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวป่านจะปัดมัสคาร่าย้ำไปอีกทีนะให้ขนตาจริงขนตาปลอมเราแบบเชื่อมกันนะคะแล้วก็ทำให้ขนตาปลอมเนี่ยมันชัดขึ้นด้วยงานเย็นป่านไม่จับช่อนะอยากได้ feel ฟุ้งๆนิดนึงเราแบบว่าจับช่อมาหลายคลิปแล้วนะคะ วันนี้ขอแบบฟุ้งๆฟูๆช่วงหางตานะคะป่านแอบอยากให้มันชัดขึ้นแล้วก็ฟุ้งขึ้นนิดนึงนะคะจะมาใช้สีเข้มของ Wakemake ขอนิดนึงกับแปรงเล็กๆนะคะจะเน้นสะกิดช่วงหางแล้วก็ฟุบขึ้นไปอย่างนี้ นี่ มันจะได้ความแบบฟุ้งขึ้นไม่เป็นขอบเนาะตรงตาล่างนะคะเราก็จะย้ำเข้าไปอีกที อันนี้คือแบบการเก็บรายละเอียดแล้วนะ สุดท้ายแล้วของตา glitter แบบจิ้มจุ่ม อันนี้เป็น Dasique นะคะป่านจะมาเติมตรงใต้ตานะคะ ใต้ตาล่างตรงกลางนะคะนิดนึง ให้มันแบบมีอะไรหน่อย แบบตอนกลางคืนคือจัดเต็มเวอร์ เอาแปรงอันนี้เนาะป่านเก็บแบบ รายละเอียด ถึงเวลาลงรองพื้นแล้วนะคะ วันนี้ใช้รองพื้นของซุกุนะคะ ป่านใช้พัฟอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็ แล้วก็ปาดอย่างนี้เลย รองพื้นตัวนี้คือค่อนข้างที่จะแบบให้ finish ผิวที่แบบ glow มากอะ ปาดไปก่อนเลยนะคะ ปาดบางๆได้เลย ให้ดูสองข้าง ข้างนี้ผิว glow ขึ้นแบบฉ่ำเล่นแสงเล่นไฟสุด ตรงไหนที่ป่านอยากเน้นให้มันแบบแน่นขึ้นนะคะ ก็จะใช้เหมือนเดิมวิธีเดิมคือใช้พัฟค่อยๆกดย้ำ ตบไปเลยค่ะ ให้มันเข้าผิว คือรองพื้นตัวเนี้ยทุกคนมันเล่นไฟมากเลยอะเวลาถ่ายคลิปแล้วมีคนทักว่าผิวดีก็คือสุกุ โอเค แล้วก็ที่เหลือก็ลงมาคอด้วยนะคะ แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ Hourglass สี Sepia ก็แต้มลงไปตรงที่แบบน้องปะทุเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครแบบเวลาแต่งตาเข้มๆอย่างเงี้ยทุกคนมันจะมีพวกแบบฝุ่นผงอายแชโดว์ลงใต้ตานะคะ ก็ใช้คอนซีลเลอร์เก็บอีกทีได้ นี่คือข้อดีของการแบบลงรองพื้นทีหลังนะแต่เก็บนิดนึงแค่ช่วงนี้ค่ะ เก็บแบบรอยฝุ่นผง วันนี้ป่านจะใช้แปรงเขียนคิ้วของโซอีวานะคะ ซึ่งเบอร์มันเลือนไปหมดแล้ว <laughs> วันนี้คือตาเราแบบแน่นมากแล้วอะเพราะฉะนั้นป่านจะเขียนคิ้วให้แบบค่อนข้างฟุ้งๆละมุนละมุนนิดนึงนะคะ วันนี้จะใช้เป็น Anastasia สี Taupe นะคะ เน้นแค่แบบเน้นแค่หางคิ้วนะคะ เออเพราะว่าหัวคิ้วก็แบบมีประมาณนึงอยู่แล้ว เป็นฝุ่นเขียนคิ้วที่แบบซื้อตลอดไปไม่นับตลับใครดู อี พี ซื้อซ้ำยังอ่ะทุกคน มันก็จะได้ความฟุ้งประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวปัดคิ้วนี้ใช้เป็นมาสคาร่าปัดคิ้วของ แม็ก นะคะ สีที่ปั่นใช้คือ Strut ปัดย้อนขนคิ้วขึ้นมาก่อน ก็ปัดตั้งนะคะ มาปัดแก้มกันนะคะ วันนี้จะใช้ปัดแก้มของซุกุค่ะ เบอร์ศูนย์ห้านะคะ มันจะเป็นสีโทนส้มแบบนี้เลยทุกคน งานกลางคืนอ่ะ จะบอกว่าแสงมันจะแอบมีความอมส้มอมเหลืองนิดนึง เพราะฉะนั้นก็คือ เราสามารถปัดแก้มแบบ ค่อนข้างชัดได้เลยนะ เพราะเวลาเข้าแสงสปอตไลท์อะทุกอย่างมันจะ drop นิดนึงนะคะ สีแบบสวยมากอะเป็นส้มที่แบบส้มสวยอะส้มหน้าไม่หมองอะแล้วก็ปั่นจะปัดพาดจมูกมาเลย เสร็จแล้วเราจะมาใช้อันนี้นะคะเป็นสีปัดแก้มของมูดสี ศูนย์เจ็ด จะปัดทับเข้าไปอีกทีนึงนะคะ เน้นแค่ช่วงหน้าแก้มนะคะทุกคน มันจะแบบ นัวนัวตุ่นตุ่น เดี๋ยววันนี้มาใช้น้องเสือกันนะคะ จะใช้เอาปัดแก้มได้เลยนะอันเดิม ปั่นจะใช้สีนี้กิมไลท์นะคะ เป็นแบบแป้ง finishing powder ก็คือจะเน้นทาตรงนี้ หน้าแก้ม ใต้ตา แบบเปิดไฟให้ผิวอะ แล้วก็ใช้แปรงไฮไลท์นะคะ งูเลื่อนอีกแล้ว แต่เดาว่าเป็นแปรงของโซอีวาจำไม่ได้เหมือนกัน อันนี้นะคะสีนี้ สันจมูกนะคะ แล้วก็ลงมาที่กระจับปากด้วย คือสังเกตว่าพอเป็นงานกลางคืนอะโหนกแก้มเนี่ยนะ ป่านจะแบบค่อนข้างใช้ไฮไลท์แบบเยอะกว่างานเช้ามาก เพราะว่าแบบ มันเจอแสงไฟอะมันจะเล่นไฟมากกว่างานเช้าอะค่ะ อ่ะเสร็จแล้วเขามีสี bronzer ให้ในตลับนะคะ เราก็จะมาใช้ bronzer ของเขาเลย เป็นแปรง Touch Up Brush เบอร์หนึ่งสามแปดนะคะ ปัดนี้เลย ปัดแค่วนๆให้มันบรอนซ์อะค่ะ แต่ว่าไม่ต้องเป็นเส้นอะไรมากมาย เสร็จแล้วเท่านี้เดี๋ยวขอใช้แป้งเซตทุกอย่างอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ใช้เป็นแป้งกุชชี่นะคะ วันนี้ใช้สีสว่างเลยนะคะ คือ ศูนย์จุดห้า เพราะว่าเราอยากให้มันเป็นไฮไลท์ไปในตัวด้วย นี่มันจะเน้นลงแค่ตรงที่อยากให้เบลอรูขุมขนนะคะ ช่วงที่เรารูขุมขนกว้างคือแบบหน้าแก้มอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็หน้าผากนะคะ ตัวนี้คุมมันดีมากนะ แล้วก็เบลอรูขุมขนดี แล้วก็แบบติดทนเซ็ตรองพื้นดี เมื่อกี้ลืมเฉดจมูกนะคะ เอาใช้ palette เดิมนะคะน้องเสือ เฉดจมูก ไม่ได้เราจะไม่มีดั้งไม่ได้ ทาปากกันดีกว่าค่ะ เขียน lip liner นิดนึงนะคะ อันนี้เป็น lip liner ของ แม็ก นะคะ อันนี้สี Spice ป่านจะเขียนช่วงแบบขอบปากอะป่านจะเขียนให้มันเกินขอบปากนิดนึง เพราะป่านเป็นคนมุมปากตกใช่ปะ ก็จะเขียนนี้ สีนี้สวยมากนะ ถ้าใครเป็นคนแบบว่าปากคล้ำอะแล้วอยากแก้สีปากก่อนที่จะทาลิปสติกอะแนะนำสีนี้นะคะของ แม็ก สี Spice นะ แล้วก็เดี๋ยวใช้มือ blend นิดนึงได้เลยนะคะ ลิปสติกวันนี้คิดว่าอยากทาโทนแบบ nude nude หน่อย สีแรกที่จะทา Giorgio Armani Lip Maestro นะคะ สีที่ป่านใช้คือสีหนึ่งศูนย์หนึ่ง สีนูดสวยมาก นูดน้ำตาลผู้ดีสุดๆ สีแบบเอาจริงๆสีเดียวก็อยู่แล้วอะ ใครที่เป็นแบบสายฝอสายนูดอะน่าจะชอบ เดี๋ยวรอเขาเซ็ตตัวแป๊บนึงนะคะ จริงๆป่านว่าปากสีนี้สวยแล้ว แต่ว่าอยากให้ข้างในมันมีความชมพูขึ้นมานิดนึง มันจะได้ดูไม่นูดจนเกินไปนะคะ วันนี้ก็เลยจะใช้เป็น Gucci สี Grey Cinnamon นะคะ ป่านจะทาข้างในนิดนึง มันจะทำให้ข้างในปากมันดูมีมิติขึ้นหน่อย อูนูดสวยมาก นูดผู้ดีมากนะคะ ขอต่ออีกหนึ่งสี <laughs> ไม่จบจ้ะ อันนี้ลิปของ แม็ก นะคะ ชีฟจะเป็นน้ำตาลแบบนี้ ทาทาค่อยอีก คือกลัวแบบเวลาเจอแสงเหลืองมันจะ drop อะมันจะซีดไปเลยก็เลยขอให้ข้างในมันมีสีนิดนึง ทุกคนดูสีสิ สีปากสวยมากจริง อ่ะ เสร็จแล้วลุคงานเย็นฉ่ำๆ คือปกติอะแต่งใสๆให้ทุกคนดูตลอดเลย ไม่เคยแต่งแบบ โทนนูดโทนแซบแบบนี้นะคะ เดี๋ยวป่านไปแบบว่า เออจัดระเบียบใส่สร้อยใส่ตุ้มหูแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคแต่งหน้าออกงานกลางคืนแบบนี้นะคะ ป่านบอกเลยว่าลุคเนี้ยคือขึ้นไฟสุดๆ สวยหรูดูแพง แล้วก็เข้ากับทุกชุดด้วยนะคะ ด้วยความที่แบบเป็นโทนน้ำตาลนูดแต่ไม่ป่วยเนาะยังไงก็ลองไปแต่งตามกันดูนะคะ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมคอมเมนต์บอกข้างล่างด้วยเนาะจะได้มาทำให้ดูกันอีกนะคะ อย่าลืมนะคะที่จะกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ป่านด้วยนะคะ วันนี้ป่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย